นั่น เพราะว่าเขาเจ้ามักนวด มักนวด ผู้ข้าล่ะมักอยู่ มักนวดอยู่ แต่ว่าแฮ่งให้คนนวดโดนบ่ได้ มันหนักขี้ไก่เดียมแหม บ้านเฮาเอิ้นหนักขี้ไก่เดียมแหม <laughs> สิมาจับหม่องหั้นหม่องนี้บ่ได้ ตาย สักตายพอดี <laughs> หนักขี้ไก่เดียมมือเขา <laughs> กับอันหนึ่งอีกเด้อพี่น้อง อันตั้งแต่อยู่นำลูกนำผัวคือกัน คันสิมาจูบลูบคลำจั่งซี้ก็บ่ได้คือบ้านเขาเด้ เจ้าของเป็นโรคบ้าจี้ บ่ได้ดอก สิมาเฮ็ดงองแงงนำบ้านนำเมืองเขาเฮ็ดบ่ได้ดอก โอ้ย โรคบ้าจี้พี่น้องเอ้ย หัวบ่ตายจั่งยังหั้นล่ะ บ่ได้ดอก หัวเราะกัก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 เบิดปีเบิดชาติ แต่บ่นั่นอยู่ก็เป็นโรคบ้า หัวว่าซั่นบ่ตายจั่งยัง ลางเทื่อใบตองหล่นซื่อๆ ก็หัวขวัญใบตองว่าซั่น เป็นบ้าเป็นบอ หัวเราะหัวกัก โอ้ย น่าแฮงพี่น้อง บ่คือบ้านคือเมืองเขา ไปแต่ง ให้เขาไปแต่งหน้าแต่งตาให้ใหม่ <laughs> ให้เขาไปแต่งหน้าแต่งตาให้ใหม่เบิด บัดนี้ก็เฮ็ดอัน คือกันกับอัน <laughs> แต่งเป็นสาวอินเดียเนาะพี่น้อง แต่งหน้าแต่งตาเป็นสาวอินเดีย เอานั่นเอานี่มาใส่เนาะ เขาก็ใส่กระโปรงสั้นๆ เต้น <laughs> สิคือบ่ล่ะพี่น้อง สิคือบ่ล่ะ สิไปแต่งเป็นคนอินเดียเต้นสะโพกโยกย้ายให้เบิ่ง <laughs> ผู้ใดอยากเบิ่งยกมือขึ้น <laughs> สิไปแต่งสาวอินเดีย มาเต้นรำทำเพลงให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ไปหาซื้อชุดผ้าส่าหรีมาก่อน <laughs> มาเต้น แต่ก่อนเล่นเว็บไซต์หาคู่ บัดนี้หาฝรั่งแหน่ แต่ว่ามีแต่แขกมามัก หาฝรั่งมีแต่แขกมามักพี่น้อง แทนที่สิอันนั้น หาเริ่มทีแรก ทีแรกนี่แหกมัน มีแขกมามัก บัดนี้ก็เลยนัดกันไปกินข้าว มานัดกันไปกินข้าว ไปนำกันหลายคนเด้ คุณครูนำ ไปนำกันสี่คน มีคุณครูแล้วก็มีพวกเรียนภาษาอังกฤษนำกัน ซุมหนึ่งก็บ่เข้ามาเด้ ไปจอบเบิ่งอยู่ทางพุ้น ก็เข้ามาสองคน สองคน แล้วก็ทีนี้ ผู้หนึ่งเลยว่า เอื้อยเดือน เอื้อยเดือน เจ้าย่างไปก่อนเด้อ พุ้นเขายืนถ่าเจ้าอยู่พุ้น ว่าซั่นว่า ขนาดเล่นเว็บไซต์นำกันนั่นนี่พี่น้อง บัดนี้ก็เลยย่างไป ย่างไป ไปเห็นฝรั่งผู้หนึ่ง ดังคมคม แต่ผู้น้อยๆ ขาวๆ ฝรั่งผู้นี้ ก็นึกว่าแม่นเป็นผู้เจ้าของแชทนำ นึกว่าเป็นผู้เจ้าของแชท มันเห็นนั่งกินข้าวอยู่ผู้เดียว แม่นบ่ แม่นผู้นี้บ่ ว่าย่างลู่ๆ เข้าไป ไปเซฮัลโหลเขา พอเขาหงายหน้าขึ้น หมู่ฟ้าวแล่นมาจับแขน <laughs> อ้าว บ่แม่น เจ้าไปทักคนผิดแล้ว ว่าซั่นว่า <laughs> เอาติ ว่าซั่น โอ้ ก็เลยฟ้าวขอโทษเขาจั่งให้ไว บัดนี้พอแหงมา เห็นตั้งแต่ผู้เจ้าของแชทนำอยู่น่ะ ยืนเทอเลออยู่ โอ้ย เลยว่าจั่งซี้ เอ้า ว่าแม่นฝรั่งแม่นแขกตัวนี้ เป็นแขกอีหลี บัดนี้เขาก็เลยถามว่าสิกินอิหยังว่าซั่น เขาก็ถามเป็นภาษาฝรั่ง แต่เขาเป็นแขก เลยว่าบ่กินหยังดอก กินแฮมเบอร์เกอร์ เลยว่า เขาก็เลยซื้อแฮมเบอร์เกอร์ให้กิน ซื้อนั่นซื้อนี่ให้กิน กินแล้วก็ส่ำกันเด้บัดนี้ เพราะว่าเฮาฮู้แล้วว่าบ่แม่นฝรั่ง แต่เฮาแชทนำ เฮานึกว่าเป็นฝรั่งเป็นแขก ก็เลยเอามาเว้า โอ้ย